เมื่อย ดินขี้ทราย เป็นดินทรายเด้ทุกคนอันที่ปูแต่งนี่นะแต่ว่าแต่งก็ดีเนาะนะเป็นเคอร์แบบ เฮ้ย แหนงมัน นี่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 ทุกคน เราจะลงยังไงดีคะ สบายดีทุกคนสบายดีมื้อนี้ก็พบกับซ่องฟิล์มสาวผู้ไทยคือเก่าเนาะสาวผู้ไทยมาในสุดส้นเผากึมุเด้อมื้อนี้ นี่นะทุกคน มันบ่เห็นเต็มโตซ้ำ เดี๋ยวสิเอาสุดเทเบิ่งเต็มโตเนาะทุกคน นี่นะสุดส้นเผาอัน ส้นเผากึมุค่ะทุกคนนี่ บ่เห็นซ้ำ สวยบ่ สวยบ่ทุกคนการแต่งตัวมื้อนี้ผ่านบ่มาโฮดแต่ง มาโฮดแต่งโม่จ้าทุกคน แล้วก็สิมาอัปเดตแต่งโม่ให้เบิ่งทุกคน มื้อนี้มาเป็นสาวชนเผ่า สาวชนเผ่ากึมุนะ เป็นแนวล่าสุดนี้ทุกคนและก็การแต่งตัว การแต่งตัวมื้อนี้เป็นแนวเลิศทุกคน <laughs> มาโฮสแต่งซื้อๆได้นี่นะ มาอัปเดตเบิ่งเนาะว่ามันเยอะสำเร็จแล้วแต่งโม่ฮะนะแล้วก็มาโฮสแต่ง กับมื้อนี้นะ รับงานมาโฮสแต่ง เขาอีแม่นะไปก้นมันต้นเนาะไปปั้นมันค่อยนะรับงานมามาโฮสแต่งโม่โอ้ทั้งหมดนี่นะ นี่ บักหลายนึงเนาะแบบ มัน กำลังล่ามเคอทุกคนแล้วก็กำลังเป็นดอก นี่ อันนี้ก็กำลังแบบเป็นดอกแบบนี้แล้วก็กำลังสิเป็นน้อยเป็นมากแล้วก็มี เป็นมากน้อยๆเนาะทุกคน รับงานจ้ารับงานโฮแตงโม มื้อนี้ได้งาน ล่มล่ม ล่มมันสิมีสองป่านทุกคนป่านนี้ก็คือป่านใหญ่และกำลังล่ามเคอเนาะ นี่ แล้วก็สิมีป่านน้อยหากระปูนี่ก็ล่ามมันไปพูนแถวนะ แล้วก็ทั้งหลุมก็สิเป็นผัก แล้วก็มัสลี่ทุกคนเราต้องหดเมดนี่ ไปเบิ่งนำกันเลยเนาะว่าค่อยสิหดใช้เวลาจักชั่วโมงนะจังแล้ว เดี๋ยวสิเอา น้ำเซ่นี่แหละโหดกับทุกคน ทุกคน อุปกรณ์ตักน้ำเฮามีแต่คู่เนาะคู่สองกิ่ง หนักมากเลย หนักจริงนะทุกคน อึ๊บ เมยทุกคน ตอนนี้ยังบ่ได้ฮอดครึ่งหนึ่งซ้ำแต่ว่าเมยโหดแล้วเนาะ มัน เมยเที่ยวขึ้นเที่ยวลง เมยตักน้ำเดี๋ยวพักก่อนแป๊บหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวขอพักก่อนแป๊บหนึ่งเนาะเดี๋ยวสิกลับไปโหดต่อกลับไปสู้ต่อ บ่ไหว บ่ไหวอีหลีเด้อทุกคน เมื่อย ดินขี้ทราย เป็นดินทรายเด้ทุกคนอันที่ปูแต่งนี่เนี่ยแต่ว่าแต่งก็ดีเนาะนะเป็นเคอแบบ เคอดีเด้ทุกคนแบบ นะภูมินี้ก็ มันก็สิดีแน่ ดินทรายแต่ว่าปูแต่งได้ดี เมย นี่ทุกคนลูกมาแตงโม หน่อยแบบน้อยๆเนาะ รับรอง กล้ามเป็นมัดๆนะทุกคน เมยเด้ บ่ฮอดใส่ปานนี้ค่ะนะทุกคน ทุกคน เมื่อยบ่ไหวแล้ว อุ้ย ท้องหอง ท้องก็หอง หิวข้าว ตอนนี้นะเฮาโฮสไปนะโฮสได้แต่ พวกที่ลามเคออันตัวใหญ่อะทุกคนยังแต่ตัวน้อยเนาะ เฮ้ย นี่ทุกคนอันจำพวกนี้นะโฮสแล้วเมิดแล้วเนาะอันจำพวกใหญ่นะ ยังเหลือแต่ อันตัวน้อยนี่นี่ ตัวน้อยนี่ยังนะนะฮะยังหลายเนาะ ถามตามมูนะแถวนะแถวนะ แล้วก็พักอีก ค่อยคิดว่าโฮดแต่งแล้วแล้วก็ พ่อเนาะส่วนพักนะ บ่ไหวทุกคนไว้โฮดมื้อหน้า เมย แบบว่าอีแบบว่าเนี่ยเลยโฮดแบบเฮาหิ้วน้ำเอานะทุกคนหิ้วน้ำมาโฮดเท่าละ เท่าละหาบเท่าละหาบมัน บ่ไหวนะ <laughs> เมยเมยมันเมยเนาะเมยเห็น เห็นสิเป็นมัดเป็นมัดนะเป็นก้ามเป็นก้ามนะ ทุกคนแล้วแล้ว yes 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 คือตอนนี้แล้วแล้วนะ แล้วโฮดแตงแล้วนะทุกคน โอ้ยเกือบตาย เกือบจะเป็นแตน เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งทุกคนส่วนนะ อันที่เฮาโฮดแล้วนะมันบ่แม่นหอมหอม นี่ทุกคน คือแบบ เฮาโฮดแล้วแล้วนี้มันเป็นซุ้มๆนี่นะ นะฮะโน่นขึ้นไปพูนก็ยังบักบักไกลหลายเนาะแบบบักกว้างกว้างมากว้างมันก็เลย ใช้เวลาหึงเติบทุกคน ยังอันนั้นนะ มาสลี่แล้วก็ มาโทรมาพี่เลยแหละแถวลุ้มนะพักยังมีได้โฮดมื้อหน้าจะมาโฮดมื้อนี้ขอพ่อซำนี้ก่อน มื้อนี้นะค่อยโฮดบ่ไหวทุกคนก็เลยพอซำนี้ก่อนหิวข้าวแล้วก็โฮดบ่ไหวเมยแล้วเนาะเกือบจะเป็นเต็น พอสิโฮดแล้วนะเกือบจะเป็นเต็นเดี๋ยว มื้ออื่นจึงมาโฮดมื้อหน้าจึงมาโฮด มื้อนี้ขอพอซำนี้ก่อนนะ เดี๋ยวไปเก็บผักเมื่อเนาะทุกคน นี่ทุกคนเดี๋ยวเราสิเก็บผักเมื่อกินโลกกับป่นกระปู แจ่วกระปูหรือป่นกระปูนั่นอยู่เฮิรนเลย กระปูไปขุดว่านนี้นะทุกคน ผักอันนี้เนาะผักกาดผักกาดดอกหันทันได้เป็นดอก ผักหอมนี่จะงามงาม นี่ เป็นเนลกี้ มันมีอ้อ
ไก่ทอดเลย
ไก่ซะ
ไก่ทอดมันอ้ออะไก่ทอด
น่าอะโง่ก็ลงมือน่าเห็น
ล่องละเหยียบหมดนะอันนี้
สวนแตงสวนผัก ต้นนั้นนะแน่นหนานะฟ้าทางนั้นนะ บ่ได้แตะบ่
แต่เติร์ด
นี่ทุกคนอันนี้ก็คือ วิวตะฟังแคมเซ่เนาะ ทางพุ้นก็เป็นโซนโซนตุค่อยฮะแหละ เลาะป่าก่อนไปดิ เดี๋ยวมาเลาะบังหาบังหน่อไม้นะทุกคน บ่ฮู้ว่ามันสิได้หรือบ่นะ นี่ทุกคนตอนนี้เฮาก็เฮามาฮอดก่อหน่อไม้เนาะ มาหาแหน่งหน่อไม้ อือหือ หกอะไรนะแบบมีแต่หนามกับหนามมีบ่หน่อไม้นี่นะทุกคน นะเบิ่งไม่หกปะนะ นี่ อ๋อมีอยู่นี่ทุกคน แหน่งหน่อไม้ แหน่งหน่อไม้อันนั้น แหน่งหน่อไม้ไผ่บ้าน เออ อือ เออนี่ทุกคน รกขนาดนี้ไม่ใช่อันซุดมาหาหน่อไม้เอาซะเลย แต่บ่ฮู้ว่าคอยเป็นหยังนะมาเอาหน่อไม้นี่นะ อือหือ เออฮะ มันไม่จริงใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ก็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  เออ เออเออ อือหือ จะเป็นวินนะ เข้าไปบริเวณนะทุกคน เข้าไปเฮอโหยุ่งเหอหยองน้ำบไดได้พูเลย ได้หน่อไม้สองสามแหน่งเดี๋ยวซิเมอร์แล้วบัดนี้จะหิวข้าวแล้วทุกคน เดี๋ยวเมื่อหาก่อนหน่อไม้แคมบ้านแถวเฮิรนฮะละจักสิได้หรือบ่เนาะ ไปเมื่อทุกคน เมย จมเมยคลิปนี้จมเมยอันซ้ำสิจมแล้ว บุกป่าเข้ามา สุดบ่เหมาะกับการบุกป่ากับเข้าป่าแล้วแบบนี้ นี่ทุกคนตอนนี้นะค่อยมาฮอดเฮิร์นแล้วเนาะมาฮอดเฮิร์นแล้วก็ลงมาอันหาหน่อไม้ ลงมาหาหน่อไม้อยู่นะแคมเฮิร์นนี่ นะหาเฮิร์นก็อยู่หันเนาะ แล้วก็ลงมาหาหน่อไม้อยู่นี่ทุกคนเห็นได้นะฮะ มีเซย นี่ นี่นะทุกคน เน่งนี้ อือหือนี่ เหน่งหน่อไม้เนาะ น่ะคอยเห็นตัวนะ อยู่สูงสูงทุกคนนะสองสามอัน จุดนั้น โอ้ ตาย อือหือ อึ๊บ โอ้มีเมียนเย็บเลย เอาไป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  เหน่งมัน นี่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 ทุกคน มาสุดเลยเอาสุดนะเออเสาตามมันโฮสเขาแตก พักมันยังมีโฮสได้ พักกับมัสลี
มันคือมีโฮสพัก
ย่อมมือเหมยละ
อ้าวโฮสมีแล้วกับเมยพัทยาอี <laughs> ขึงกลาง
โย่ เนาะบ่ไก่ได้เด้อโฮสอันตัวนั้นเฮงกะเตสลาย
กู กูผู้เดียวได้ซะ <laughs> กู
เลยจังเอาได้
มาผัดว่าเอ้ยมึงอย่าแล้วและอีเมว่าไปตั้งแต่หึงตึบละ
นะ
คือมีไปแล้ว
ก็ก็ก็ มือยืมมีถึงนี่ ถึงแล้วบ่ อ๋ออยู่กลางเกาะพี่ได้อ๋ออ๋อก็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  นี่นะถึงแล้วนะทุกคน ทุกคนตอนนี้เราติดอยู่กลางกอนะ กลางกอเนาะไหมหกหกนี่ ป้าไม่เห็นหัวหน้าเลย เออเออเออ กุ๊กกุ๊กกุ๊ก หกอะไร แน่หน่อไม้ค่ะนะทุกคน นี่คือหน่อไม้ของเรานะผลงานของเราแต่ตอนนี้หาทางลงก่อน ก็มาครบ ทุกคนจ๋า นี่คือสภาพของเรานะ อือหือ สภาพของเราก็คืออีเลิกอีลากมาก เราจะลงยังไงดีคะ ทุกคน ขึ้นมาหาหน่อไม้จ้ะ ลงจึงได้วะ อือหือ นี่ หน่อไม้เนี่ยฮะทุกคน อยู่นี่ แหนงมัน ตอนนี้ลงมาได้แล้วทุกคน นี่ ลงมาได้แล้วจ้า แต่ว่าเขายังเห็นก่อน เขายังเห็นหน่อไม้อยู่ทุกคนเห็นแหนงมัน นี่ ลงมาแล้วเราก็เห็นแหนงมันนะจ๊ะ แหนงอยู่หลุมนี่เนาะ เห็นบ่ทุกคน เห็นไหมล่ะ นี่ไง นี่ โอ้โหได้แต่ซ้ำนี้ หมดสม ทุกคน อันนี้ก็คือผลงานของเฮาเนาะนะฮะ ผลงานที่คอยปีนขึ้นไปเอาอะทุกคน นี่ทุกคน ผลงานของเฮานะ หน่อไม้จ้ะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะหน่อไม้ค่อยไว้แกงมืออื่นทุกคน แกงมืออื่นเดี๋ยวสีท้ายเฮอเบิ่งเนาะ กะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย หัวยุ่งหัวหยอง บ๊ายบาย